สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่อง นิติสรพาไปดูนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาทำ safe zone ทำคลิปนะทำคลิป safe zone สาธารณะเป็น EP 5 แต่คลิปนี้เนี่ย จะแนะนำผู้โดยสารโดยตรงเลยนะครับ ผู้โดยสารที่จะใช้บริการรถแท็กซี่เนี่ยแอดมินแนะนำให้พก alcohol ไป1ขวดอาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะแล้วแต่ถนัด อาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้ แต่แนะนำว่าไม่ต้องเล็กเกินไปขนาดนี้มันจะแบบ อาจจะแบบ ไม่ค่อย ฉีดแล้วมันไม่ทั่ว แนะนำเพื่อที่จะให้เอามาฉีด เวลาเราโบกรถแท็กซี่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเปิด พยายามโบกให้เขาจอดได้ดีๆหน่อยนะแบบมีที่เว้าจอด แบบไม่ขวางการจราจรด้านหลังนะ พอเขาจอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ย เราก็บอกว่า ขอฉีด alcohol ก่อนได้ไหม ถ้าเขาไม่ให้ฉีดแล้วก็งั้นไม่เป็นไร เราก็โบกคันใหม่ ถ้าเขาให้ฉีดเราก็ ฉีด ให้ทั่ว ฉีดตรงที่เราจะนั่งที่เราจะพิงอะนะด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย เราก็ฉีดให้มันแบบ ให้มันโดนตัวโดนผมโดนอะไรเรา บริเวณรอบๆเรา ดังนั้นถ้าฉีดแบบนี้เนี่ย วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำ alcohol นะครับ alcohol ที่ มันสามารถ เวลาเรามือเราโดนแล้วเนี่ย เราไปจับอาหารได้ ถ้าดังนั้น ก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นคือถ้ามือเราโดนแล้วจับอาหารได้ก็แสดงว่าเราก็ฉีดใส่ตัวเองได้ ฉีดใส่ตัวเองได้ ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำ เรื่องของ alcohol ชนิดนี้นะ ชนิดที่มัน ฉีดตัวเองได้เนี่ย เท่าที่ฟังมาเนี่ย alcohol มันมีอยู่3ชนิด เดี๋ยวแอดมินจะเอาคลิปของนักเภสัชนะ มาต่อจากคลิปของแอดมินนี้ เพื่อให้ฟังให้ละเอียด ว่าจริงๆแล้ว alcohol เนี่ย มันไม่ได้แบบสามารถที่จะ โดนตัวเราได้ทุกชนิดนะมันมีอยู่3ชนิด บางชนิดก็เขาไม่ได้ใช้ในคนไงบางชนิดเขาก็ใช้ใน เครื่องจักรกลอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวยังไงฟังคลิปของนักเภสัชแล้วกัน เพราะว่าแอดมินก็ ไม่ได้เรียนมาทางโน้นก็ต้องอาศัยฟังจากเขาเหมือนกัน มาทำ safe zone นี้ก็เพื่อที่จะ เอา เนี่ยเรื่องของ alcohol เนี่ยมาบอกผู้โดยสาร บอก FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะ แล้วก็ใช้คลิปของนักเภสัชเนี่ยบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่ง คร่าวๆก็คือ alcohol ตัวที่ มันสามารถ โดนมือและโดนอาหารได้เนี่ยมันชื่อนี่นะ ตรงนี้เนี่ย เป็น เอทิล alcohol นะเอทิล alcohol แต่ถ้าผู้โดยสาร หรือท่านผู้ชมคนไหนขี้เกียจพก alcohol นะ ก็โทรหาแท็กซี่คันนี้ได้เลยเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะ add ไลน์แล้วก็จองได้ว่า จะใช้แท็กซี่เวลาไหน
เภสัชสายเฮลนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่าง alcohol 3 ชนิดนะครับที่กำลังต้องเป็นความต้องการอย่างมากในปัจจุบันนะครับเพื่อ ให้เราเนี่ยสามารถใช้ alcohol ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะครับ alcohol ตัวแรกนะครับเรียกว่าเอทิล alcohol ตัวที่2เรียกว่าไอโซโพรพิล alcohol แล้วตัวที่3เรียกว่าเมทิล alcohol นะครับ ตัวแรกนะครับเอทิล alcohol พบในเครื่องดื่มนะครับที่เราเอามาใช้ทำเหล้าไม่ว่าจะเป็น 7% นะครับหรือ สูงถึง 40% นะครับใช้ทำยาแก้ไอใช้ทำน้ำยาบ้วนปากนะครับส่วนไอโซโพรพิล alcohol นะครับใช้เป็นสารชำระล้างนะครับแล้วก็ใช้ ทำน้ำยาบ้วนปากด้วยแล้วก็บางทีก็ใช้เป็นตัวทำละลาย แล้วตัวสุดท้ายนะครับเมทิล alcohol นะครับตัวนี้จะไม่นำมาใช้ในคนนะครับจะใช้ทำ ในการ เป็นงานสีเป็นหลักนะครับ ตัวต่อมานะครับความเป็นพิษทั้ง3ตัวมีความเป็นพิษทั้งสิ้นนะครับพิษต่ออะไรบ้างตัวแรกนะครับเอทิล alcohol นะครับมีความเป็นพิษต่อระบบประสาทส่วนกลางนะครับกดประสาทส่วนกลางนะครับตัวที่2นะครับ ไอโซโพรพิล alcohol ก็มีฤทธิ์ในการกดประสาทส่วนกลางแล้วก็มีสารที่ชื่อว่าอะซิโตนนะครับ ก็มีผล เป็นพิษต่อร่างกายเหมือนกันนะครับตัวต่อมานะครับเมทิลแอลกอฮอล์นะครับตัวนี้สำคัญมากๆนะอันตรายมากๆนะครับ เขาเรียกว่าทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นนะครับหรือว่าทำให้ตาบอดได้เลยนะครับ แล้วตัวต่อมานะครับหัวข้อความเป็นกรดในเลือดนะครับพอ บริโภคแอลกอฮอล์3ชนิดนี้เข้าไปนะครับความเป็นกรดในเลือดเปลี่ยนไปอันนี้อันตรายมากๆนะครับทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ก็คือเมทิลแอลกอฮอล์นะครับเพิ่มความเป็นกรดในเลือด ตัวต่อมานะครับผมจะเปรียบเทียบระหว่างเอทิลแอลกอฮอล์แล้วก็ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อและก็ใช้อย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับเพื่อใช้ฆ่าเชื้อไวรัสโควิดนั่นเองเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัสได้ดีกว่าไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อจุลชีพตัวอื่นนะครับส่วนไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีกว่านะครับ พูดถึงความระคายเคืองต่อผิวนะครับเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีความระคายเคืองต่อผิวเนี่ยน้อยกว่านะครับ ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์หมายความว่าถ้าเราใช้เช็ดแผลหรือใช้ทำความสะอาดบริเวณใกล้เยื่อบุตาจมูกหรือปากเนี่ยตัวเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยจะมี ความระคายเคืองน้อยกว่าและตัวเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้ผิวแห้งน้อยกว่าไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวที่เราเห็นน้ำสีน้ำเงินนะครับจริงๆเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยมีสีใสนะครับแต่การเติมสีน้ำเงินเพื่อให้เข้าใจว่าตัวนี้คือแอลกอฮอล์นะครับเพื่อไม่ให้สับสนเอามาดื่มหรือเอามากินกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับพูดถึงความเหมาะสมตัวเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยจึงมีพิษน้อยกว่าจึงเหมาะสมที่จะทำความสะอาดผิวนะครับ ทำความสะอาดบริเวณผิวหรือใช้กับคน โดยมีความเข้มข้นมากกว่า 70% ขึ้นไปส่วนไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์เนี่ยจะเหมาะกับการทำความสะอาดบริเวณที่เป็นสิ่งของนะครับหรือบริเวณที่เป็น วัสดุทั่วไปเช่นพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ ลูกบิดประตูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฉีดสเปรย์
ครับก็ชัดเจนนะครับจากนักเภสัชก็แนะนำให้เราใช้แอลกอฮอล์ประเภทที่1นะครับก็คือเอทิลแอลกอฮอล์นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจแล้วก็ถามคนขายก็ได้นะครับว่าแอลกอฮอล์แบบเกรดของอาหารนะครับแบบ food grade เนี่ยคือตัวไหนนะครับหรือถ้าเราจำชื่อได้ชัดเราก็บอกกันเลยว่าเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมและ FC ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามอยากให้ช่องของเราทำรายการไหนแล้วก็เพิ่มเติมจุดไหนนะครับติชมได้พิมพ์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ